นะ ไม่รู้ว่าแต่ละที่เนี่ย เขาเรียกกันว่าอะไรนะ แต่ละจังหวัดเขาเรียกกันว่าอะไร ถ้าพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ว่าจังหวัดตัวเองเนี่ยเรียกกันว่าอะไรบ้านผมเนี่ยเรียกว่าใบเสือหมอบนะ ใบเสือหมอบเนี่ย เขาช่วยในการทำ อ้าว ทาซานทาซาน วิ่งอะไรเฮ้ยคนทาซานตกใจผม พี่แฟงเอง ผมก็ตกใจเลยกำลังอธิบายอยู่เลย ทาซานตกใจอะไรอะ ตกใจพี่แฟง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห ทาซานตกใจทำไมทาซานนี่เขาเรียกว่าใบอะไร ใบสาบเสือใบเสือหมอบใช่ไหมมันเอาไว้ช่วยอะไร
ช่วยหมอ
ไม่ใช่
ช่วยแชร์
ใช่ช่วยสมานแผลพอละเลือดออกวันนี้พี่แฟรงค์มีอะไรเซอร์ไพรส์เนี่ยเซอร์ไพรส์
ว้าวแตงแตงโม
ใช่แตงโมทาซานชอบไม่ใช่เหรอ